ท่านมาได้ไงท่านมาสยดรดดาเหมือนเป็นทักจะรู้จักข้ามาหาเจ้าข้ามีเรื่องต้องเคลียร์กับเจ้าเฮ้ยเรื่องเรื่องอะไรครับเจ้าลงมาคุยกับข้าก่อนนะเอาให้แน่ก่อนนะเพื่อนทักว่ามันคือใครแล้วทุกคนห้างบนเนี่ยเพื่อนผมหมดเลยไม่รู้ว่ารู้จักห้างนี้ได้ไงนะทุกคนห้องนี้ผมผมเป็นคนมาทํากับมเอนะครับผมแต่เรื่องนี้ข้าไม่อยากให้พวกเขารู้เรื่องเรื่องอะไรท่านท่านบอกมาเลยดีกว่าข้าได้ยินยังไง ท่านอยู่าบอกเจ้าแล้วไงว่าข้าไม่อยากให้พวกเขารู้มันไม่เกี่ยวกับพวกเขาข้าจะคุยกับเจ้าที่มีไฟช้มัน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 นมันมันมัน้นมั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 นมานะัันมันนมนันมันนนมันมนนมันมันมัมน มันไม่ใช่ที่พวกผมไปเจอมาเจอมาหิว่ก็หายกว่านี้อีกคนครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่ปานาทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดี้อนรับเข้าสู่ช่องวัดพาหลอดนะครับก็วันนี้นะนะทุกคนก็ผมได้กลับมานั่งข้างฝั่งพม่าอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็วันนี้มีเพื่อนนันด้วยมาเพื่อนนันก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมก็วันนี้พวกผมมากับไรคนเลยนะทุกคนวันนี้มาใช่วันนี้มากันไรคนเลยสี่คนนะครับผมทุกคนใช่เป็นทักนะทุกคนแล้วก็ใช่มีเพื่อนทักแล้วก็ น้องน้องทานนะน้องทานชื่อช่องชื่ออะไรน้องก็ชื่อว่าเอา่อทานตาลาเล่นะครับผมก็ฝากติดตามก็ทคนเดียวผมแปะให้ให้นะครับผมแล้วก็ช่องสิงสื่อป่านะครับสิงสื่อป่าก็นะครับผมเดี๋ยวผมแปะช่องให้นะครับผมก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามด้วยนะทุกคนวันนี้ผู้ผมมากันทั้งหมดสี่คนนะครับผมก็มาวิสูทางนี้นะทุกคนก็ในรอบรอบมีอันตรายเยอะไปหมดเลยนะครับผมก็ยังไงกคนต่อไปพี่เป็นกำลังใจผู้ผมทั้งหมดสี่คนด้วยก็คืนนี้ผมมา นอนห้างกันสี่คนนะครับผมก็วันเนี้ยเราก็ได้อยู่กันนะทุกคนก็ผู้ผมก็เพิ่งกลับมาไทยคิมนะก็ลงไปอยู่ข้างล่างมานะผมลงไปกรุงเทพมานะเอางี้ถ้าไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าทุกคนความก็ไปครับผมก็นาพี่ๆตอนนี้นะครับผมกลงคืบนห้างนี้คือเงียบมากนะใช่่ไปนี้ก็ได้ยินเสียงแต่พวกแมลงกลางคืนนะครับผมทุกคน เราได้นั่งกันสักพักเป็นไงน้องผานกลัวป่ะลัวพี่้องลัวน้องพี่มีข้องดีเถนั้นก็มีข้องดีนะครับกองนะครับผมพี่ไน้องลัวอะไรด้วยแต่เป็น้องลัวน้องขนัดพี่มาคนเดียวพี่ยัง ก้ามาเลยนนอะพี่เคยมากัแล้วไม่มีเขาสั่งเสกใช่ไหมไม่มีไม่มีก็น่ทุกคนก็ขออภัยนะพี่มืดหน่อยนะะเดี๋ยวเสียงอันนี้นะพีไม่ค่อยสว่างเยอะนะครบกแล้ นี่ทุกคนน้องทันก็ตอนนีเพื่อนทักต,ติดใจหังนะม่เจออะไรยมืนไหมน้องทันก็มืนมาแนะทุกคนดูแล้วก็ป่าในหลบกมากเลย ี้ผมก็พาน้องทันกับเพื่อนทางเนี่ยมาเดินทางแรกนะข้างหน้าคือมืดมากนะรู้สึกรู้สึกว่าไม่มีอะไรเดินมานี่คือเราต้องทันเฮ้ยรู้สึก,ก,สกป่าดิป่าเหมือน,น,นเหมือนเสียงแบบเหมือนเสียงแบบอะไรอะอะไรเดินน้ำใช่เปป็นไหมั้น,นี่เป็นเวลาประมาณ้าทุ่งก,กว่า

ขายเพื่อนทักขายเพื่อนทักคุณหล่อเพื่อนทักนี่ขายอ่ะท่านมาจุฬดานี่ใช่หรออะไรมาจุฬดานะพี่ท่านมาจุฬดาสวัสดีครับท่านมาจุฬดามเดี๋ยวก่อนพี่เขาบอกเขาป่าหรือเนี่ยทำทักไม่ใช่หรอพี่ไปมึงกันมึงท่านท่านมาได้ไงท่านท่านมาจุฬดามเหมือนเพื่อนทักจะรู้จักนะเข้ามาหาเจ้าข้ามีเรื่องต้องเคลียร์กับเจ้าเฮ้ยเรื่องเรื่องอะไรครับ เจ้าลงมาคุยกับข้าก่อนไม่ได้หรอกท่านตอนนี้ผมไม่กล้าลงหรอกเนี่ยเป็นเวลาบ่ายวันใกลถึงเที่ยงคืนแล้วน่ะมันใกล้มันมันมืดแล้วครับท่านนี่ยมันฮาร์ดทุ่งกว่าแล้วเขาจะมาเดินเล่นไปป่าอะไรพวกนี้ทับรู้จักใช่ึงมาเพื่อนใช่ใช่ท่านมันสุดราดดำท่านเป็นพญานาคพญานาคจะมาอยู่ที่นี่ได้ไงพญานาคพิทักษ์พญานาคเหรอพิทักษ์ใช่ข้ามีเรื่องกับเจ้าเจ้าแฝงเจ้าต้องลงมาคุยกับข้า ผมยังไม่มีเรื่องกับท่านเลยผมยังไม่ได้ทำอะไรท่านเลยนี่เดี๋ยวก่อนนะพิทั์เดี๋ยวเออมันมีจริงเหรอพวกขยนาทอะนเี้ยมีจริงนี่หรือผมไม่เคยรู้มาก่อนนะพี่แก่กท่านเยชอบแงไก่มาเป็นมนุษย์เนี่ยพี่มั่นใจเหรอคุณท่านมันจักใช่ทปานมาุราดดาคนนี้ข้าไม่ได้มีเรื่องกับเจ้าหรอกแต่ข้ามีเรื่องที่ต้องคุยกับเจ้าเรื่องอะไรครับท่านท่านก็พูดมาเลยอ่าข้าไม่อยากลงไปตอนนี้เป็นทาข้าลงไปเด็ดขาดนะครับเจอไม่ได้แล้วก็ได้พิทัสใจเย็นก่อนอยู่บนทาง แป,แปลกนะนะพี่ขอยากคุยกับเจ้าสองคนเขาไม่ยให้คนอื่นมาเกี่ยวข้องด้วยไม่ครับอันนี้เพื่อนพวกเองท่านไว้ใจได้เดี๋ยวท่าน,นะเป็นใครก่อนมาได้ยังไงก่อนท่านรู้ที่ท่ทานรู้ได้ยังไงว่าข้าอยู่ที่นี่ผมว่าแปลกแปล,แปลนะพี่ทัตเป็นนะ,นนะคนอะไรจะเดินมาไม่ใม่เพราะกลานคืนน่ยะ ก็ดูรอบๆดูก็มืนๆนะพี่ยังไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจ่ายเลยนะท่านเป็นใครเอาดีๆด,ด,ด,ดีกว่าท่านเป็นใครค่าดีแหละมาจุลาด,ดามี่สังเกตดีๆนะพี่ดัวแห้งนะพี่แห้งมากเลยนะพี่รู้สึแห้งนะอะไรนะไงดีเนี่ยไม่รู้เด้นั่นเป็นมา,านท่านมาจุลาด,ดามถ้ารู้จัก รู้ผมจะพูดยังไงพี่ท่านมากับใครอ่ะท่านท่านมาคนเดียวเหรอผึ้นทักใช่ทุกคนผมไม่รู้จังนะครับผมใช่จะลองให้บนทางเนี้ยรึกษาคุยดกันก่อนนะเอาให้แน่ก่อนนะเพื่อนทักว่ามันคือทข้งบนเนี่ยเพื่อนผมหมดเลยไม่รู้ว่ารู้จักห้างนี้ได้ไงนะทุกคนท้องนี้ผมผมเป็นคนมาทํากับมือนะครับผมจะเป็นเจ้าแต่เรื่องนี้ข้าไม่อยากให้พวกเขารู้เรื่องเรื่องอะไรท่านท่านบอกมาเลยดีกว่าข้าได้ยินยังไง เขาบอกเจ้าแล้วไงว่าเขาไม่อยากให้พวกเขารู้มันไม่เกี่ยวกับพวกเขาข้าจะคุยกับเจ้าที่มีไฟแชงไหมพี่ยืนให้มันจุดให้ดูเลยไม่มีเลยน้องไฟแชงมาบองอยู่อยู่ใต้ห้างเงินลืมเอามาข้าขอโทษทรเดินมาแต่ข้าไม่กล้าลงจริงจริงมันมีควาดีแต่ว่าไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเราไปเป็นทักคุยไปก่อนแล้วแต่ท่านมาจากไหนทีอยู่ก็มาเดินตรงห้างเนี่ย ท่านมาขึ้นชายแดนธรรมะเลยหรอมันเป็นไปได้ยังไงเท่านี้ก็ข้าก็รู้ว่าไม่ใช่อนาคเทศของท่านนะครนี้ก็น่าจะรู้แล้วเป็นนั้ใช่ครับนเจ้าคิดว่าข้าจะไปที่อื่นไม่ได้หรอท่านผมพาท่านชายมาก็เสร็จแล้วท่านเพราะท่าชายมข้าไม่รู้หรอกนะท่านแต่ข้ามั่นใจ ท่านไม่รู้จักที่นี่นแน่นอนท่านตามข้ามาไม่ได้แน่นอนท่านเป็นใครกันแน่ท่านบอกมาเลยจุลัดดำข้าน,นี่แหละมาจุลาดดำเจ้ข้าเป็นใครละ่ะจริงนะองค์มาจุลาดดำจะดีกว่านี้นะขี้หรอเป็นผีหรือ,รอเปล่าไม่น่าใช่หรอกพวกผี้เนี่ยไม่ได้มีดีม,มากพอที่จะแปลงเป็นไก่เนื้อนะแล้ว ไม่รู้ไม่เป็นพวกเสือพูดหรือเปล่าเนี่ยพวกเสือเซมิ่งนะเซมิงอะเรียไม่แน่ใจเหมือนกันน่ะไม่รู้ต้องรอดูทัดแท้แล้วที่ผมเคยดูในคลิปอยู่ว่าพวกเสือเซมิ่งแบ่งงาเป็นการเป็นมนุษย์อะไรชนิดนะก็จริงทก็โดนไฟไม่ได้ปกติเน้่พวกปมเกนแบบแปลงกายเป็นมนุษย์นะเป็นหมือนคนอะแต่อันนี้มาแปลงกายเป็นแบบนี้ผมไม่เคยเจอไม่เคยพบนะเดินอะไรไปไหน ท่านมองขารท่านมาจุฬาดําอะไรพี่นี่ใครวะนี่ใครอไหนนานแล้วนะไหนพี่ชุดดำเลยพี่มันมานานแล้วเปล่าเฮ้ยมันเดินมาแล้วพี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมากันซ่องคนเลยเฮ้ยขนาดคนนี้ไม่รู้นะว่าผมจะเลือกเป็นคนหรือเป็นอะไรดีอะทุกคน เราคนนี้ก็แปลกเลยนะมันแปลกเลยนะมันกันสองคนอะเวลาให้ดูทั้งลงทั้งลงนะเราคนทุกคนสองคนเลยนะอดีๆเจ้าเป็นใครคันนี้แหละมาจุรดามเฮ้ยมาจุรดามอะไรเนี่ยมากันอยู่สองคนอะไรน่ะเจ้าเป็นใครใครยังไม่รู้จักเจ้าเลยอะไรเนี่ยพีิธานเนี่ยมันมันจะเล่นผมเนี่ยอะไรเนี่ยเจ้าแฟ้งถ้ามีเรื่องต้องคุยกับเจ้าจริงๆเพราะว่าเจ้าลงมาเถอะ เจ้ากอนท่านคนข้างๆขายคนในเมืองคนในเมืองคนในเมืองรับแลนะบาดาลบาดาลเฮ้เป็นพยานแสดงว่าเป็นพยานาคเหมือนกันนะสิใช่เฮ้ยพิพัฒน์แล้วทำไมพวกท่านถึงมาที่นี่ล่ะก็ใครมามามาเป็นเพื่อน้มาอะไรกันดึกกันดื้เนี่ยเอ้ยดื้อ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 นี่ยถ้าให้ท่านสอนตามหาเจ้าท่านสอนท่านสอนใครหรือท่านสอน เป็นไปไม่ได้ท่านสอนไม่ไม่ไม่มีทุนราคานี่มาตามหาค่าทําไมเจ้าคิดว่าท่านสอนทําไม่ได้เหรอข้ารู้พวกท่านทําได้แต่มันเป็นไปไม่ได้ข้าอยู่ที่ห่างไกลพวกท่านจะมาได้ยังไงอันนี้เร่อยู่ชายแดงพม่านะพี่ทำได้มีแค่ท่านสอนคนเดียวที่ทำได้ท่านสอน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 มีใครข้าไม่เชื่อพวกท่านหรอกอย่าเอาท่านสอนมาอ้างดีกว่าอยู่ อยู่ใต้น้ำบาดาลอันนี้ผมก็งงเหมือนกันคนรู้ไหมนะที่อยู่เจอพญานาคในการลึกขึนด้วยเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอกพญานาคไม่มาทําพุกท่านถ้าเป็นหน้าจริงไม่มาทําอะไรแบบนี้แน่นอนไม่พยายามหลอกล่อให้ผมลงไปแน่นอนผมรู้หลอกล่ออะไรล่ะก็ข้ามีระตลางคุยกับเจ้านี่ก็คุยกันตรงนี้ก็ได้ก็ข้าไม่อยากให้เจ้ารู้รู้อะไรเออรู้อะไรนี่เจ้ามีความลับอะไรกับพี่แฝงเราไม่ใช่ความลับกับเจ้าแฟง เออถ้าไม่ใช่ความรักก็พูดออกมาดิแต่ข้าไม่ใหญ่พวกเจ้ารัวไงอ๋อเนี่ยนะแตว่าแปลกๆนะพี่พี่แซงพี่อย่าลงไปนะพี่พี่ขึ้นมาชั้นนี้ดูก่อนมั้งพี่ท่านถ้าท่านเป็นท่านมัจจุราชดำเนี่ยถ้าไม่ใช้พวกพูดทีปีศาจหรือพุกเสือซิมิงเนี่ยท่านต้องเข้ามาในแถวนี้ได้เพราะว่าแถวนี้ยมันเป็นเขตของต้นไม้พวกเสือซิมิงเนี่ยไม่ขึ้นมาไม่ได้หรอกท่านกล้ามาแตะหรือเปล่า ลแล้วแปลงลายเป็นพญายนาคให้ดูหน่อยดิท่านถ้างั้นแปลงกายเป็นพญายนาคให้ดูหน่อยอข้าเห็นกับหมากับตาแล้วองค์คอมาจุลาดดำแปลงกายอะ่ะท่านแปลงกายได้ไหมในชีวิตผมไม่เคยเห็นพญายนาคเลยะลนะสะโเดียวคือเพิ่งจะเจอครั้งแรกที่ไม่ได้นักระติ๊กลงอาคมมาใช่ครับามาเพื่อนนั้นก็นาก่าจะเสียไปน,นานแล้วนะใช่้วยเพื่อนนั้นผมไม่ปล่อยให้ นี่แบบนี้เราคุยกันแล้วทำไมมาเซไปนานแล้วหรอตบ่าอะไรแบบี้ในคนอยากไปนานโชว์ยิ่งยากขนาดนี้ทุกคนไม่มีเกล็ดอ่ะพยานน่าต้องมีเกล็ดมในคือทุกคนไม่รู้มาได้ไงนะทุกคนไม่มีเกล็ดเลยนะคือทางนี้ผมพวกผมรู้กันไม่กี่คนเองนะทุกคนก็พาเพื่อนทั้งเนี่ยว่าเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะทพยานน่านี่ใช่เหรอเจออะไรแบบนี้มันต้องเบี่ยงน้ำด้วยแหละใช่ปิดแล้วก็ต้องมีเกล็ดด้วยใช่ พวกตี่ยพวกไม่รู้คือใครถ้าท่านมัจุราชดำจริงเนี่ยพวกท่านมาก็เฮ้ยเป็นนายหรือคนนี้เลยเป็นเหมือนเหมือนใารก็ไม่รู้นะครับหน้ามันแพร่กะไรกันหรือเปล่าพี่ทุกท่านทุกทีอะไรกันหรือเปล่าหลอกล้อหรือเปล่าพี่ยากดีกว่านะแค่นี้ท่านก็พิสูจน์เห็นแล้วว่าพวกท่านนี่ยไม่ใช่พระมัจจุราชดำพวกท่านไม่ใช่พญานาคพวกท่านเนี่ยข้าไม่รู้ว่าเป็นพุทธีปีศาจหรือเปล่าท่านยอมรับมาเถอะท่านเป็นอะไรกันแน่ นิ่งไงนะพี่มันนิ่งไงนะเสียงมันเพิ่มเลยท่านยาตูปิกกันดีกว่าไม่รู้มันคุยอะไรกันอยู่นะทะเลาะอะไรกันคิดว่ากลัวหรอมากันสี่คนเนี่ยเดี๋ยวมึงกล้าลงมาไหมล่ะคุณมากว่ะต้องชาไทยไหมขึ้นมาดิถ้ากล้าก็ขึ้นมาดิมึงก็ได้แค่อยู่บนทางแหละทำไมอยู่บนทางแล้วทำไมอ่ะ เฮ้ยเฮไปเดินระวังใจห้างหมดแล้วเฮ้ยพี่อะไรนะเฮ้ยพี่ทันระวังนะพี่เฮ้ยมันขันแล้วมั้ยเฮ้ยเฮ้ยจะพายแล้วกูลงมาเฮ้ยเฮ้ยพี่ทันพิธานคนทันนี่ไม่ยอมขึ้นบนห้างงั้นแล้วคนผมตื่นแล้วนะทุกคนเฮ้ยพิธานระวังระวังผมเฮ้ยมันขย่อนะมันขย่อมันขย่อมขย่อนะ พิธารระวังนะพิธารเฮ้ยมันบินเฮ้ยมันบินเฮ้ยต้องไปเฮ้ยหยุดนเฮ้ยการไปพีธารไม่วันนี้ไม่ได้เอาของปลุกเตกอะไรบาเลยว่ะทุกคนเก่าว่าจะมาดั่งอันเฉื่ยนะสันนี้ใช่แต่แต่ไม่ได้เอาอะไรมาเลยสักอย่างนะทุกคนไม่นั่นแหละจะโดนตุ่ปรับไปเลยจิตตัวไว้นะเอาไว้ใช้ไม่จำจำเป็นเท่านั้นนะมันน้ำผมปรับไปแล้วสมิงตัวนี้ทุกคนสเปกมุดอยู่ได้สมิงเฮ้ยมึงอยู่ดิเฮ้ย มรู้ว่ามึงไงไม่ใช่ท่านมันจะละดามหรอกนี่ทุกคนอันนี้ผมว่ามามาหลายแล้วนะไม่ได้มาดีเลพี่เริ่มเกิดพี่นะอีกตันชุนมูลแล้วนะท์ตอนนี้พาการพาตัวเลยนะครับผมทารงเลยไม่รู้มึงเที่ยวก็ไปกินที่นี่เองมันจะไปกินพวกคุณทำไมทิ้ที่มาเลยพี่มีขึ้นมาแล้วเว้ยรู้ผมไม่มีอะไรแล้วม่เราอยู่บนท่าน จับขากูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทิยเ่้ยเฮ้ยเฮ้ยมันพยายามนนะเฮ้ยเระวังกันด้วยระวังกันด้วยพี่พัดระวังด้วยพี่เฮ้ยลอยมึงงมาแต่ผู้งคับบัญนนู้นพี่เฮ้ยมันพายใช่ไหมพี่ัดเฮ้ยเิ้ย์มันพี่ิ้ยมันไอจุดโดนมันเล็กมาเลยีอไนอปขาไปเถอะข้าเขาร้องแล้วพยายามขึ้นมานะ เฮ้ยไม่ตัวแต่ตัวนี้มันเป็นเพี่อมาเมืทุกคนเราได้ปลูกติดมีไปแล้วการพูดคือมันจะขึ้นมาเดี๋ยวทุกคนจะบ่าหมาดังติงเลยนะผมมาแดดทีแล้วก็จบอ่ะเดี๋ยวที่เราลงอาคมไว้อะไม่งั้นมันขึ้นมาได้นะทางขางี้สวยเลรอนี่มันพยายามขึ้นมาอ่ะนะทางนี้ไม่รู้ว่า จะถล่มไหมผมหรือเปล่านะทุกคนก็หนาแล้วถ้าถล่มก็ต้องวิ่งอ่ะไม่รู้ว่าจะโดนทันหรือเปล่านะทุกคนว่าก็น่าจะมีค่าทันจับถ้าโดนแล้วก็คงต้องสู้กับเส้นดิงนะจับนิพัทธ์สี่มันพี่แล้วจับกันเลยเลยเป็นทักขึ้นมาบนทางก่อนไหมเป็นทักเราขึ้นมาบนทางก่อนไหมอะไรพี่พัดธ์นพัดเขี่ยมันลงไปได้พี่เขี่ยมันลงไปเลยมีน่ะมีไเฮ้ย เอ้ยมึงอยู่หน้าวะเฮ้ยพี่พามันบินพี่เฮ้ยมาทา้งนี้ก็ไปทางนั้นเฮ้ยร้องหิวนเนอะร้องหิวนะครับผมนึกว่ามันขึ้นมาไม่ได้แน่นอนมันพยายามขึ้นมาเฮ้ยพี่พี่พี่ทำไมแบบนั้นมันขยับไปแล้วตั้งร่งเฮ้ยเฮ้ยมันเด้งไลยพี่เฮ้ยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ทุกคนลุกเลยนะทุกคนทุกคนลุกเลยนะท่านข้าไม่เคยไปทำไรพวกท่านเลพวกท่านมายุ่งกับข้าทำไมแต่ทนี้ขึ้นมาไม่ได้อยู่แล้วคือัถือกงเหมือนกันเดี๋ยวพี่พัดพี่พัดดีกว่เดี๋ยวกอนกันใจจริงๆดีกว่านี่ฮะทุกคนขึ้นมาไม่ได้แลที่มันพี่เพราะนี่ผมเดกบุ๋เศไว้แล้วเขี่ยมือมันเดี่ยมันจับข้างไปแล้วเฮ้ยนี่เอาไงดีนั่นรอผมไล่มันกลับไปเลยครับป มมเนี่ยันจะไปดีๆต้องให้ใช้กำลังเฮ้ยจะไปดีๆล่าไอ้สืมิงไม่ไปดีคงต้องใช้กำลังเลยเนี่ยเฮ้ยกูใช้กำลังนุ้ยจะลงไปก็ลงไปผมก็อยู่ข้างบนนี่ต้องลงไปปาบมันเท่านั้นเลยวันอทิตย์นี้ไม่ไม่ไปเราลองปิดไฟกันดีกว่าไหมปิดไฟเราปิดไฟน้องปิดไฟมันบอกว่ามันหิวนะพี่พัดเปนเรื่องมึงเถอะป่อนมันหิวกันไอ้พวกนี้พี่เจอมาเยอะน้องจะลงไปวัดกับมึนไหมมีคนนี้มันเป็นสือเม้งเนแบบไม่ค่อยมีเน่ะ ไอ้พวกมึงมาทั้งวันแลก็ไปทางนั้นนี่อะไรเราไม่ได้ทำอะไรให้พวกมึงเลยทุกคนผมก็ไม่อยากใช้ของดีแบบเปลืองตรงนี้เพราะว่าของดีเนี่ยมันใช้ตอนจำเป็นเดียวเพราะว่าผมไม่อยากมาใช้กลับไปพวกนี้นะโอ้โหพี่ไม่กลัวอะไรนะตรงนี้คนลุกเลยพี่พัดคนลุกไอ้พี่นี่ไปไหนไม่เมื่อวากินพี่มนไม่รู้นะเขื่อนพี่ครับขึ้นมาข้างบนลกันติอันนี้ผม ผมไม่รู้ว่าผมจะขำหรือผมจะเฮ้ยขึ้นมาเฮ้ยขึ้นมาแต่พรุ่งนี้ผมไม่ขึ้นไปแล้วมันบินขึ้นมาไม่ได้หรอกดูดูจากทรงนี้มันบินไม่ได้พวกท้าเป็นตัวอะไรกันแน่เนี่ยเดี๋ยข้าทำบุญไปให้บุญอะไรของมึงบุญดามึงกันแหละกูหิวท่านท่านอยากกินข้าเลยข้าไม่อร่อยหรอกแล้วมึงย่ากูกินอะไรล่ะท่านก็ไปกินไอ้พวกสัตว์ป่าไงเนี่ยไม่เต็มเลยี่มึงนี่เป็นเซตเซมิงไม่ใช่หรอ ยี่อะไรมึงทำงาเอาไงดิช่วยด้วยเรองกลัวไหมครับแค่บรรลุชั้นต่ำชั้นต่ำอะไรมึงไปเพื่อนานใจกันนะพ่อมอะฉัต้องกลัวมึงด้วยเหรอเพื่อนานใจกันเวลามางก้อนุวันนะเว้ยไปเพื่อนานใจกันนะไปชุดต้องไปจริงเหรอ ได้พนันลงใบพิดว่าจะลงไบจกายเลยนะสองคนทีตกลงว่าจะลงของดีนี่ผมไม่อยากผมไม่อยากใช้จริงๆนะทุกคนเพราะว่ามันมันใช้แล้วมันมันเปลืองนะทุกคนเพราะวผมไม่ได้เอามาไอ้ซิหมิงพวกนี้มันมันธรรมดากันไปแล้วผมมันไม่ใช่ที่พวกผมไปเจอมาเจอมาหิีวก็หายวันนี้อีกทุกคนเฮ้ยไม่ต้องกลัวเราเรามากระสองคนนี้นะไม่ต้องกลัวจะท่านจะทำแบบนี้ดีกว่าข้าไม่เคยทำอะไรพวกท่านนะ เซมิ่งินไม่อยอมไปดีๆนะทุกคนให้ทุกคนผมไม่เคยนะนคือมันไม่ไปง่ายมันอยู่ตายห้างอะ่ะคนไหดไล่ลไปหน่อยไล่ได้ไหมมีทางจะต้นข้าวไมไล่ตีกันไหมล่ไรเาเอาไม้ไล่ตีเขาเนาไม่ไล่ตีเซทเซมิ่งเนี้ยนะไม้ไล่ตีทุกคนผมไม่ไมด้เอาใบไม้ทนะีนไหน ทัานได้ใบไม้ดิจัดการเลยเพื่อนเราจะเอาใบไม้ใช่ไหมเป็นหนดาวเลยเป็นหันไล่ไปเลยีวัดอ่ะเขาทุกคนเฮ้ยหาสักคนเลยเพื่อนแล้วมันไปก่อนเถอะแล้วมันไปก่อนเลยพี่ท่างไล่กับคนเลับด้วยาตะบูนแก่อยู่นี่แล้วเราจะกลับเลยพี่หมู่บ้านเขาก็ห่างกับเราที่เราอยู่ด้วยครับพี่ครับผมว่ากำลังใช้ปูมาบุนเลยลงจากทางเอาวิ่งหนีแม่งเนี้ย มันต้องวิ่งไม่ต้องปยมันนันแตราลเราต้องไล่นไปเท่านั้นนะมาสเฮ้ยถ้าเราเตรียมน่งสติงมานี่ใช่ถ้าเรามีน่งสติงกกมันมันจะดีไงมันไม่เปลืองไงไล่ไปเลยไล่ไป วกคทยนเฮ้ยมันมีมาแล้วพี่พัดเฮ้ยพี่พัดพี่พัดพี่พัดขึ้นมาดิเฮ้ยเฮ้ยหยุดด้วยเฮ้ยเฮ้ขี่ยมันออกก่อนพี่เขี่ยมันออกก่อนยายาเฮ้ยเอาไว้สวัสดีครับเฮ้ยเฮ้ยเพียงเฮ้ยเฮ้ยสายมันมาเลยพี่เฮ้ยทุยทุยทุยเป็นนั้นเป็นนั้นเหมือนแบบ เป็นนั่นจะไม่ค่อยสบายนะไม่รู้ว่าจะเป็นคล้ายป่าบ้างนะใช่โนวันนี่แต่ให้เพื่อนให้เพื่อนวัดไปเลยให้เพื่อนวัดเปล่าทีนี้กุมันหนีแน่นอนเปล่าเปล่าเลยเปล่าเลยเปล่าเลยเดี๋ยวเป็นทักไลนเลยนะเดินลงอาคมให้วันนี้นะเมื่อกี้เมีทางเดียวต้องบุกเศษไม้และดีดนะเอาเป็นทักนะเป็นทักจัดกานเลยจัดการเลยเป็นทักไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวลงอาคมแล้วเดี๋ยวมึงเจอได้กู้จักกูแน่ลงอาคมแล้วเพื่อนนี่มัน ตีมันเลยเฮ้ยเฮ้ยส่อมาสองเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเหมือนมันเหรอพอต้องโดนมันก่อนเหรอต้องโดนมันขึ้นมาดิขึ้นมาดิขี่ไปนี่เด้อขี่ไปมาดิมาดิขี่ขี่ไปนี่ทางลงไปตีเลยทางลงไปเลยเจอกูแน่ได้ไอ้ตัวนึงตีมันโดนเลยพี่เอ้ไอ้มันเป็นนี่แล้วมองไปเลยทัดเปนนี่ไปแล้วเปนนี่ไปแล้วพี่มปนนี่เป็นตัวนึงแล้วพี่ เดี๋ยวผมลงไปเป่นเพื่อนีผมลงไปเปยนเพื่อนไปลองไปไปช่วยเรไปช่วยหมือนมันทักไปเหมือมันหนีไปแล้วนะรงไหวะตัวตัวด้ต้องเราต้องรีบลงจรงกตอนนี้นะทุกคนดึบด่วนเลยนะใันกลางเนเนี้ยีพี่ทัาพี่ทับพี่เนี้พี่ทัตีมันนี่มันอยู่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 นี่ตีมันไปไปไปไไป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 ไไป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 ไไป ไปเดี๋ยวเราย้ายที่อยู่ใหม่ดีกว่าตรงนี้คงไม่ปลอดภัยแล้วไปนอนได้หรอไปได้หรอท่หาพื่อนนั่นลงมาไปเดี๋ยววะไปเดี๋ยวเรารีบรีบไปย้ายใหม่ดีกว่าเพราะว่าตรงนี้คือไม่ปลอดภัยแล้วเพื่อนทั้ม่มาเอาอันนี้ของเขาทีเดี๋ยววะไปทุกคนเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมคงปิดคลิปเพียงแค่นี้ทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมเพราะว่าผมต้องเดินทางไปอีก ในอีกที่หนึ่งนะครับผมแต่ตอนนี้แบตโทรศัพท์ก็จะหมดแล้วไปเดี๋ยวเราไปกันก่อนไป